มาเด้อ ที่เจ้าหน้าเจ้าเฝ้ารักษา เอาขอเพลงนะเด้อ นะ นี่นะกง นะ ก็อยู่ในป่า โอ้ยสาธุ ยาเด้อขอให้ยาโปรยทรัพย์โปรยโศกโปรยรางวัลที่หนึ่งนักยาเด้อ ธรรมดาเด้อพี่น้องเฮา พอเฮาแม่เฮาได้อยู่วัด ให้รักษาเพิ่นโปรยพละพลังกำลัง นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าของจะพุทธจะกินเงินยาจะไหลลงมาจากฟ้า พอหน่อยเพิ่นก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อเลยเด้อค่ะเพลงขอเรียนเชิญ ไปนะคะน้องจ๋า น้องจ๋าดาหรือจ๋า
ทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้เป็นบวงสรวงองค์ปู่ วิรูปักราชนะคะ สาธุอนุโมทนานะคะ ลูกศิษย์ลูกหลานองค์ปู่นะ
มาลง
เปิดโชคนะ สาธุอนุโมทนานะคะ ต่อไปจะการรำของคุณจ๋าเกวลิน รู้จักบ้างนะ โอ้ยขนคิงลุกพี่น้อง ตัวหกตัวก็ว่ากันไปเด้อ อนุโมทนานะคะ จ๋าเกวลิน ฮิโนกิจ้ะ นักร้องดัง ใน YouTube คนเบิงเป็นล้าน โอ้ยขนคิงลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราไปมุมไหนเราถึงจะเห็น
แก้มพี่น้อง ที่จิ ว่าสวัสดี นาลี อยู่แดน ญี่ปุ่น แก้มกะสีจนพูนงาม โสภา
สาธุ สาธุ อนุโมทนาทุกคนนะคะ
สิ่งนี้แถววองดังมอง น้ำไปเบิด น้อง
รำบวงสรวงองค์ปู่ค่ะ องค์ปู่วิรูปักษ์นาคราช เจนนี่ ทักทายทุกคนนะคะ สาธุอนุโมทนา
น้ำที่เกิดสงสัย คือสิอยู่ มาหา เป็น
อยู่ศรีสะเกษจ้า สาธุ สาธุ ขอหน้าจอนะคะทุกคน
เรียนตามหา ยานา แต่คำว่า มาเป็นจังเด ทะเล ของ ว่า ได้บอกที่มา แล้วเอาไปนั่ง ไป ตาย มีโมก็ตัวสั่นแล้วจะล่อนเร็ว ไป แต่สิ่งที่น่าสัญญาต้องไปเมืองไทยไปเจอ Thank you เด้อ กานะ มาพยานคนหา เอา
ขอ ตัวเลขเด้อทุกอนุโมทนานะคะบวงสรวงองค์ท้าววิปู สวัสดีพี่ชายแมวจ้า ขอโทษนะคะขอ ขอหน้าจอเอาเลขทุกคน
เสียเซลล์พอประมาณ การต้น โอ้มันจะกัดไป ดูกับเห็นกับดับลอยเสียเคยบนภูพยัน ไว้ พ่อ จะต้องสีดำ เสื้อดำ เสื้อดำหน้าให้ แต่ยังบ่มีบ่ได้ หาเรื่องตั้ง โศกาเลือแสนมาได้บ่ กับเรื่องพยา มาเสื้อดำหน้า
ขอหน้าจอเลขเด้อ ทักทายทุกคนนะคะ
ขอให้ ความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง ด้วยถูกหวยรวยเบอร์ ทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
เพลงอะไรคะ ไม่นายส้ม นะคะ ชีวิตชาวนา ชาวนา เป็นชีวิตชาวนานะ
ตู้ค่ะพี่เจน ขอหน้าจอเอาตัวเลขเด้อทุกคนสามตัวก็ว่ากันค่ะ รำถวายหลวงองค์นาคนะคะ
ขอตั้งเพลงใหม่นะคะน้องยังไม่เตรียมพร้อมนะ ขอโทษด้วย อ้าว ค่ะ สวัสดี ค่ะ
เขาลูกสาวนา สู่ฟ้า สู่ดิน ห้วยน้องไปวังไม้หัวใจ บางเดินนา สายลมกลับมา อยู่ที่น้อยที่น้ำเขาลอยมาเสียงเสียงต้องใจนาคือกระบา เสียงลำมวน ยามฝนเทลงมา หมูปลาลงลงลงใส่เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไทยไปพอน้ำไปไปทางขี้ดูพอยามน้ำฝนใจนา กบเขียดขาตะโกนละโก น้ำแม่แท้แท้ ชีวิตชาวนา